เจ้าพี่น้องเอ้ย
กะท่านประธานผู้ชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่น
เจ้า
โดยกะสิขออนุญาตบาดคำ
ถามชื่อถามเสียงเพิ่นจะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ชื่อเสียง จะก่อนพี่น้องเอ้ย
เจ้า
กะทั้งทั้งทั้งเอื้อยกะชื่อหยังเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนบ่ว่าที่อยู่ภายในและต่างประเทศก็สบายดีเบิดเด้อพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวกับไผบ่าวลาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ดีบ่าวกับไผก็ได้มา เยี่ยมยามพี่น้องเฮาแถวๆน้ำม่วงไกลคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ดี ก็สิเข้าไปเยี่ยมยามทางเอื้อยเพิ่นแต่บ่าวกับไผยังบ่ทันฮู้ชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิเป็นครอบครัวลำบากแน่นอนนึงเพิ่นก็เลี้ยงหลานพี่น้องเอ้ย เป็น ไม่ห้างอะไรก็เลี้ยงหลาน อยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เพื่อไปการรักษาเสียเวลากับทั้งบ่าวไพ่กับสิพาพี่พี่น้องเฮาไป ทักทายสบายดีเพื่อได้เนาะ
เจ้า
สบายดีนะแม่ลูก
โอ
อาสบายด้
สบายดี
ี สบายดีเด้อ
สบายด
สบายดี อัน
เ
ี
นี้
จ้า
ได้ล่ะโอ
ว้าโต
ย เฮากลับมาพบหน้าพ่อตาเพิ่นก็เป็นครั้งแรกเนาะบ่าวสุก
เจ้าพี่น้องเอ้ย
ก็ท่านประธานผู้ชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่น
เจ้า
โดยก็สิขออนุญาตบาดคำ
ถามชื่อถามเสียงเพิ่นจะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ชื่อเสียง จะก่อนพี่น้องเอ้ย
เจ้า
อ่าทั้งทั้งทั้งเอื้อยก็ชื่อหยังเนาะทางเฮากับประธานฮู้
ชื่อสมพิน
ฮะชื่อ
สมพิน
สมพิน
ชื่อสมพินชื่อเอื้อยสมพินเนาะอายุจักปีเนาะเดี๋ยวนี้
แม่น
อายุสี่สิบแปดปี
โอ
โอ้สี่สิบ้แปดปีเพิ่นก็ยัง
อายุสิบแปดปีเพิ่นก็ยังถือว่ายัง
หนุ่ม
ยังหนุ่มยังแจ้งแจ๋วอยู่เนาะ
แม่นสี่สิบปลายเนาะยังจบมาได้เพลงอ่ะเด้บ่ไผเอ้ย
ก็สิ โดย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 
เจ้าอ้าสบายดีเพิ่นว่าจังได๋
โอ้
ลูกบ่นี่นะ
หลาน
โอ้หลาน
เลี้ยงหลาน
อันแม่เพิ่นไปทางใดล่ะนี่หลานนี่
พ่อกับแม่เลิกกันแล้วก็จักไปทางใดบ่ฮู้แม่
โอ้
เป็นลูกของน้องชาย
เจ้า
เขามาทิ่มไว้ให้แล้วเขาก็ไป
เดี๋ยวก็เด้อเป็นว่าป้ากันเนาะ
แม่น
โอ้
แยกทางกันแล้วก็เอาลูกมาทิ่มให้เอื้อย
โอ
ก็เอื้อยเป็นภาระต่อ
้
แม่น เอื้อยก็เป็นภาระต่อภาระบ่จบบ่สิ้น
อัน โอ้แล้วทั้งแม่เพิ่นนี่เคยฝากเงินฝากคำมาให้อยู่บ่ล่ะ
โดย
บ่ เราบ่ติดต่อมาเลย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันเฮาอยากถามอีกทั้งเอื้อยนี่ก็มีผัวอยู่บ่ล่ะ
บ่มี
บ่มีผัวอีก
เลิกกับผัวได้แปดเก้าปีละ
โอ้
สู้ซนมานี่ล่ะ แต่กี้ผัดหาเงินส่งลูกเรียน ลูกเรียนจบแล้วผัดมาเลี้ยงหลานต่อ
โอ้
ลำบาก
อันเจ้านี่ก็มีลูกจักคนล่ะ
ลูกสองคน
ลูกสองคน
ผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่ง
โอ้ลูกนี่เรียนจบเบิดแล้วบ่
ผู้อ้ายเรียนจบผู้น้องนี่บ่เรียนซ้ำ
โอ้
จบ ม.สี่ แล้วก็หย่าเลยผู้น้อง
บ่าวกับไผเอ้ยเพิ่นก็หาเงินเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงลูกส่งลูกเรียนอีก
ลูกส่งลูกเรียน จบ
โดย
จบมาเลี้ยงหลานต่อ
เลี้ยงหลานต่อพี่น้องเอ้ย
ผู้ดีลูกเรียนจบได้ปีกว่าก็มาเลี้ยงหลานต่อ
โอ้อันทั้งพ่อเพิ่นนี่ได้ซะพ่อหลานนี่เด้ไปทางใดล่ะบัดนี้
พ่อหลานก็อยู่มา เอาลูกมาให้เอื้อยเลี้ยงประมาณ ได้ปีหนึ่งบ่แล้วก็ถูกจับ
โอ้เพิ่นถูกจับเนาะ
โดย
ถูกจับไปแบบใดล่ะ
แบบ ยาแบบหยังแล้วว่าคดียาค้ดีหยังล่ะข้อยก็ยังบ่รู้
โอ ไปทางมั่วสุมเนาะ
โดย
ก็ไปทางสิ่งบ่ดีปากกะไผเอ้ยเพิ่นก็เลย
โดย
ถูกจับเนาะก็ทาง
โดย
ก็ทั้งลูกเพิ่นก็แบบว่าพ่อไปทางแม่ไปทางเนาะ
แม่น
โดย
โอ้ก็พี่น้องเอ้ย อ่าแต่อีตูดูตนสงสารเพิ่น
ทางแม่ไปทาง
เนาะ เพิ่นก็ลำบากพี่น้องเอ้ยหาเงินเลี้ยงหลานโต
แล้วก็อยู่
หาเงินเลี้ยงหลานโต
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ได้ย้อนแต่ลูกชายเรียนจบ
เพิ่นไปเฮ็ดหยังล่ะเดี๋ยวนี้ลูกชายเนาะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่เซกอง
โอ
โอ้
ยังใครแน่เนาะ
้ยังใครแน่
จ้าพี่น้องเอ้ย
ไคแน่น้อยหนึ่งก็
เพราะว่ามีเพราะว่ามีเวียกเฮ็ดเนาะ
โดย
โดย
ก็เพื่อเงินเดือนเงินหยังสิออกมาก็จนว่าโอ้ยบ่แฮงพู้นล่ะ
โอ้
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่น่ะขายซื้อนมซื้อเพิดให้แต่ละมื้อก็
เนาะก็ลำบากอยู่หลายเติบแหละ
ลำบากหลายเติบ เพราะว่าย่างขาเดียว
เนาะแต่ทางเอื้อนี่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ล่ะ
ก็เฮ็ดอยู่หากปีนี้บ่ได้ปีนี้
ไผไปไถให้ไถนาให้ซั่น
จ้างรถเขาเจ้าล่ะ
โอ้จ้างเอา
โดย
แต่ทางเอื้อได้ดำเอาบัดนี้เนาะ
จ้างรถเขาเจ้าไถแล้วก็วาด
โอ้แบบบ้านเอา
วาดเอา
โอ้
แล้วก็ยามเกี่ยวก็ รถเกี่ยว
โอ้ ได้ปีหนึ่งจักสอบล่ะ
ปีหนึ่งก็บ่ได้หลายได้ประมาณสี่ห้าสิบสอบ
โอ้ธรรมดาเนาะ ก็คุ้มอยู่คุ้มกิน
แต่ว่าปีนี้ล่ะบ่ได้หนูมันลงเด้
โอ
หนู้ลงกินข้าวมันก็
โนลาย
ได้ประมาณซาวปลายนี่ล่ะปีนี้บ่ได้หลาย
ปีนี้อะนะ
โดย
คันว่าได้ส่ำนี้สิกุ้มกินอยู่บ่เออทางทางครอบครัวเอื้อย
บ่กุ้มนะ <laughs> บ่กุ้มแล้วบางเทื่
บ่คุ้มเด้โอ้
อเข็นเต้าแต่กินก็กุ้มอยู่บัดนี้บัดบ่มีเงินซื้อนมซื้อหยังบัดได้ขายอีกบัดนี้
โอ
โอ้
เพิ่นกินนมบ่นี่นะ
้
โดยกินนม
โอ้เป็นตาละฮักเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเพิ่นบ่ได้อัน อันว่าไปหาเงินทางไหนเนาะบ่สุกก็
บ่
แม่น
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วก็
บ่ได้ไปทางใด
บัดบ่มีก็เนาะสิได้ย่อข้าวย่อหยังไปขายซื้อเพิ่นซื้อนมให้หลานเนาะ
เจ้า
ก็คันว่าแต่กินก็สิคุ้มอยู่เพิ่นว่า
บัดบ่มีก็ได้เยาะข้าวหั้นนะ
อันทั้งแม่
เฮ็ดเต้าแต่กินก็
ทั้งแม่เพิ่นป้านี่ไปนี่ตั้งแต่เพิ่นอายุจักปีแล้วนี่นะ อายุจัก
ตั้งแต่อายุหกเดือน
หกเดือน โอ้เนาะบ่ากะไผ
ก็ถือว่าตั้งแต่ยังบ่ทันได้อันรู้จักกันว่าไผเป็นแม่เป็นหยังยังบ่นั่นเนาะ
ยังบ่รู้จัก
บ่รู้ดอกยังบ่รู้จัก
ยังบ่ฮู้ฮอด คันว่าเดี๋ยวนี้ก็คันมาก็สิฮอดบ่จื้อซ้ำ
โอ้ เนาะ
จื่อบ่จัก
แต่ว่าเพิ่นเห็นทั้งแม่ใหญ่เพิ่นเลยว่าเพิ่นมาเห็นหลานเพิ่นนี่เห็นลูกเห็นเด็กน้อยสิเพิ่นสิขึ้นออกอยู่บ่ว่าลูกเพิ่นเนาะบ่กะไผเอ้ย
โอ้
พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เป็นตาอีตนเนาะ
เพิ่นก็เป็นตาดูโตนก็ เล็กน้อยเนาะก็เป็นตาน่าฮักอยู่ พุ่น
อืมอืมอันนี้บ่แม่ของเจ้านะฮะ
โดยเหรอวะ
<laughs> พ่อเริ่มปากแล้วได้นี่เนาะ
เริ่มปากแล้วแม่แม่ละ
เออ พี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ว่าทางเอื้อยเฮานี่แบบว่ายังโสดช่วงนี้เนาะ
แม่นยังโสดอยู่
โอ้บ่กับไผ
โสดบ่โสด
<laughs> โสด
โดย
<laughs> แต่ว่าเคยผ่านมาแล้วเนาะพี่น้อง
เพิ่นก็เคยผ่านเคยสร้างครอบครัวมาครั้งหนึ่งแล้ว
จ้า
สร้าง
แม่น
เนาะ
ครอบครัวมาก็ได้ยี่สิบกว่าปี
โอ
โดย
้
ลูกผู้ผู้ใหญ่ผู้ชายก็ได้ยี่สิบเอ็ดปีละ
โอ้
ผู้
หากแต่แต่ว่า
ผู้หญิงนี่ก็ได้สิบหกปี
แต่ว่าตอนนี้ยังยังโสดเนาะ
ผู้หญิงสิบหกปีเนาะ
โดยแม่น
โอ้
ตอนนี้โสดได้แปดเก้าปีละ
โอ้ไม่ว่าจังใดล่ะบ่กับไผบัดนี้
เพิ่นก็ยังโสดอยู่พี่น้องเอ้ย
เจ้า
ถ้าว่าอั่นผู้ใดอั่น เอฟ ซี คนใดสนใจก็ทักมาหรือว่าแชทมาหาบ่าวคำไพได้เด้อพี่น้องเด้อทางบ่าว
แล้วก็เฮาก็เฮาก็ถามเพิ่นคืนอีกแล้วว่ากับไผเอ้ยว่าเพิ่นเปิดใจอยู่บ่เนาะ
โดย
แล้วว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่
แต่ก็ ทางทางเอื้อยเพิ่นนี่เพิ่นก็สิเปิดใจหาคนคุยอยู่บ่จังซี่เนาะ
ก็เปิดอยู่คันมีผู้อยากคุยจริงใจก็ได้
โอ
เห็น้ว่าพอห้างพอไม้บ่มีลูกบ่มีเมีย
เนาะ
เห็นมีลูกมีเมียก็อยากยอมคือกัน
โดย
เจ้า
<laughs> เพราะว่าแต่ก่อนก็ก็สิได้หย่าร้างกันย้อนว่าเขาไปมีเมียใหม่แล้วแล้วก็บ่มักบัดนี้
โอ้เพิ่นไปเอาเมียเนาะ
โดยแม่นละ
โอ้เลยมีสองมีสามไปแล้วก็บ่มัก
แม่น
นิสัยเนาะเฮาก็เลยอยู่ผู้เดียวดีกว่าว่าซั่นเด้
แม่น
แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าถ้าว่ามาฮักมามักเพิ่นก็ขอให้เป็นจริงฮักเดียวใจเดียว
เอา ขอให้เป็น ขอให้เป็นแบบคนแบบบ่มีลูกมีเมียเนาะ
แม่น
เพิ่นก็แล้วก็คันว่าคนมีลูกมีเมียนั่นเพิ่นบ่เอาว่าในนี้เนาะบ่าวชุก
<laughs> โอ้อู่เพิ่นบ่นี่นะ
แม่นอู้เพิ่น
โอ้ อู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> มันเข้าไปอยู่เพิ่นแล้วอ้ายิ้มอีกอ่ะยิ้มเด้อยิ้ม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 เอ้
ยิ้มยิ้มเอาจุบลาจุบลาเบิ่งดูลูก
อ ยิ้มบ๊ายบายเออ
เพิ่นบ่ทันเพิ่นบ่ทันได้เคยลึง
แม่นถ้าว่าเพิ่นลึงอยู่เพิ่นสิยิ้ม
ลมเก่งได้แค่เพิ่นลืงแล้วกะ
เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนางเอื้อยนี่มีโทรศัพท์อยู่บ่ล่ะมีเฟซมี
อืมผู้
ไลน์ อยู่บ่
มีมีอยู่
มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
ถ้าว่าอยากได้เนาะทางเฟซทางไลน์เพิ่นก็
ถ้าว่าจะได้ทั้งเพชรทั้งลายก็ทักมาเนาะ
เจ้าทางเฮาด้วยความ
ทักมาก็ได้
ทางเฮาก็
ยินดี
อยู่ความยินดีแต่ก็สิเป็นทั้งสะพานบุญทั้งสะพานทางให้
แม่น
โดย
<laughs> วัยอายุสี่สิบแปดปีว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ก็ยังก็ยังแจ๋วเนาะ
เจ้าอืม ก็เป็นหนุ่มลาวหนุ่มไทยเนาะติดต่อเข้ามาได้เด้อพี่น้อง
อย่าบ่ตีทุกข์ตียาก
โดย
เด้อ
อย่าบ่ตีทุกข์ตียากกะ
โดย
โอ้
ติดต่อมาเป็นหยัง
เจ้าอันนี้อยู่บ้านหยังก่อนนี่นะ
บ้านนาม่วง
บ้านน้ำม่วงเนาะ
บ้านนาม่วง
เมือง ไซ
เมืองไชยบุรี
เมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยบ่ใกล้บ่ไกล
บ่ใกล้บ่ไกลพอไปฮอดมาฮอดเนาะบ่าวชุก
แม่น
ก็โดยก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
เพื่อนเผื่อแคมทางพอดีเลยเนาะไปหามาเว้พี่น้องเอ้ย <laughs> หลานน้อยเฮากันนะตูดเข้ามาตูดเข้ามาพี่น้องใกล้ๆบาดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม ใกล้เข้าใกล้เข้าเริ่มลึงแล้วพี่น้องนี่
เอาบ๊ายบาย เออเพิ่นลึงแล้ว
เริ่มลืงแล้ว เพิ่นบ่ได้ย้านคน
<laughs> เจ้าพี่น้องเอ้ย
กะถ้าว่ามีผู้อันแบบว่าอยากอยากโอ้อยากล้มกะอันทางเอื้อยนี่นิ่นอายุประมาณประมาณหน่อยหน่อยจะไปลายลายจำใดนะแบบว่า
เนาะทางเฮาก็จะได้
ทางเฮาก็สิได้อันว่า
บอก เอฟ ซี เฮาถูกเนาะ
บอก เอฟซีเฮาโดย
เจ้า
แบบอายุ
แบบว่าอายุแบบว่าเจ้าคุยสิสิเอาอายุประมาณว่าสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบจังซี่นะ
อืมเนาะ
ก็สิเจ้าสิอะ
เออก็ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบก็ได้
เลือกคุยจังได
โอ้ถ้าว่าอายุแบบว่าสิบปลายปียี่สิบปลายปีนี่ก็บ่อยากปานใดเด้เนาะเพราะว่าย้านว่าเนาะ
โอ้แค่ <laughs> แค่ว่าหลุดเนาะ สมมุติอันข้อยก็อายุสี่สิบแปดกลับมาสี่สิบห้า สี่สิบสี่นี่ก็บ่อยากปานใดแล้ว
โอ้
อืมค่าห้าสิบหกสิบเนาะ
เฮาต้องเอา
โดย
แล้วก็เอาแบบ
แบบอยากได้ก็อยากได้ผู้แก่กว่าหั้นนะผู้ใหญ่ก้ว่า
โอ
โอ
ว่าซั่นซะ
้
เนาะพี่น้องเอ้ย
โสดแล้วก็พร้อมรับในสถานะเราเป็นอยู่เนาะ
โดย
เจ้าพี่น้องเอ้ย
แนมรับได้ก็โอเคอยู่
โอ้เพิ่นว่า
ย้านแต่เพิ่นรับบ่ได้
<laughs> ใน
<laughs> ตกยากเพิ่นมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานน้อยอีก
แม่นพี่น้องเอ้ยอืม
อืม
ได้ยินเสียงปากเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยนะหลานเพิ่นก็โอ้ยเป็นตาฮักพี่น้องเอ้ย
หลานกับหลานผู้หญิง
แม่นเป็นผู้ผู้ดี
อืม ผู้เดียว
เจ้า
ร้องเพลงอีกเด้อจักหน่อย
ร้องเพลงก็เป็นบ่นี่นะร้องเพลงร้องเพลงเป็นบ่ฮะร้องเพลงหยังในเป็นน่ะ
<laughs> ร้องเพลงให้เพิ่นฟังไว้
ร้องมึงเด้อร้องให้บ่าวฟังเด้อ
บ่ได้ขี้ไห้บ่ได้นั่นเด้ฮู้เด้
อ๋อ
อืมผู้ยับเข้ายับเข้ายับเข้าผู้
ฮู้นะ เพิ่นก็เป็นผู้ฮู้นะ ยับเข้าหาบ่าวสุกเอ้อเพิ่นก็ได้เนาะเบิ่งบ่าวสุกมีหยังเด้ให้อืมบ่าวสุกมีแนวให้อยู่ได้นี่ๆๆๆอืมเบิ่งเด้อบ่าวสุกจะเอาเอาแนวให้เด้ออืม
ขอ
เด้อบ่าวสุกจะเอาแนวให้เด้อเบิ่งอืมนี่มันหยังอันนี้นะมันหยังอันนี้ฮะอ๋อเพิ่นเบิ่งเบิ่งในหลอดไฟอ๋อนี่ใบหยังอันนี้นะใบหยังอันนี้นี่ๆๆใบหยังนี่
เพิ่นบ่ชนนะเพิ่นสิมาเอาตัวนี้
เฮ้ย
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
โอ้เพิ่นสิมาเอาตัวนี้บ่นี่นะ
บ่เฮ็ดได้ลูก
ยับเข้ายับเข้าแล้ว
โอ้โอ้ได้ลูก
เนาะ
ใหญ่ก่อนยังเอาตัวนี้นะใหญ่ก่อนยังเอา
อืม
มักแต่ได้คนบ่ฮู้หน้าก็เอาโทรศัพท์ให้แล้วแม่นไปนำโลดเด้
นี่นี่ นี่ นี่บ้าไปหนึ่งหนึ่งสองสามสี่นี่ห้านี่เด้อไปซื้อขนมกินเด้อเอา
ทูได้ไหมลูกทู
ทูเอาทูเออทูเด้อทูก่อนทู
ทูไปไป
เออโอ้ไปซื้อขนมเด้อทูซะแล้วเอ้ยพี่น้องเอ้ย้
โอ ยเนาะเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
จ้า
โอ
ซื้อ้นมเด้อ
เพิ่นก็ไปตาหักได้นี่ได
อืมซื้อนมเด้อบัดนี้เด้อซื้อนมกินเด้อเพราะว่าแม่บ่ได้ฝากเงินมาให้เนาะอ่าโต
สม้อยเลยแม่ก็
จนว่าใหญ่ปานนี้บ่ได้ฝากเงินมาจักเทื่อเลยบ่
แม่
โทรก็ยังบ่โทร
โอ
แม่แม่เป็นคนในบ้านนี่บ่หรือว่าจังได
้
เป็นคนอยู่บ้านเวิน
โอ้แม่เพิ่นน่ะเป็นคนทางบ้านเบิร์นพู้นเนาะ
โอ้พี่น้อง
เจ้า
ก็มา แต่เมื่อก่อนหั่น
ข้อยก็ ข้อยก็เป็นคนบ้านโพนทันออกมาอยู่พี่
ทาง
เออ
ออกมาซื้อดินอยู่พี่ซิ
โดยโดยจะออกมาอยู่นี่ดนนะบ่ได้จักปี
ได้สิบกว่าปี
อืม
ก็บ่ดนปานใดเนาะ
ก็บ่โดนปานใดสิบปลายปี สิบห้าสิบหกปีนี่ล่ะ
เออ
เพราะว่าลูกสาวหั้นก็หาก็ได้สิบหกปี
อ๋อลูกสาวก็ได้สิบหกปีเนาะ
ออกมาอยู่ปีปีได้ลูกสาวหั้นล่ะ
<laughs> เอาไปซื้อขนมกินบัดนี้เด้อ เป็นจังได๋บ่าวคำไผ
ก็เฮา
มีแต่บอก เอฟ ซี บอกว่าจับจองรีบจองเลย
โดย
เจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮาหรือว่าทางเอื้อยเฮาก็เพิ่นว่าเปิดใจเป็นที่เรียบร้อย
โดย
หาคนคุยก่อนว่าซั่นเนาะ
อ่าคนคุยคุยกันไปก่อน
แม่น
ถ้าว่าตกลงกันได้ไปนำกันได้ก็ ค่อยว่ากันอีกเทื่อเนาะบ่าวชุก
แม่นพี่น้องเอ้ย <laughs> ติดต่อมาเข้ามาทางช่องของบ่าวคำไผหรือว่าบ่าวสุขบ้านเฮาได้เด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นเนาะทางเฮาก็ได้โอลมนำเพิ่นหลายพอสมควร
โดย ก็สมสมมาประควรแล้วก็พอฮู้จักคู่เรื่องคู่ราวเป็นที่คร่าวๆเนาะ
เจ้า แม่น
โดย
ทางเฮาก็จะได้ตัวขอตัวกลับก่อนบัดนี้เนาะ
ขอตัวกลับก่อน
โอเคพี่น้องเอ้ย
โอเคก็
เจ้า
อยากขอบอกขอบใจทั้งเอื้อยเพิ่นเนาะที่เสียเวลาให้พวกเขาถ่ายทำคลิปเนาะบ่าวชุก
ที่สละเวลา โอ้ย
โดย อ่า มาเอานี่เฮาก็อยาก สิขอลาเมื่อได้บัดนี้ได้ทางยาวเข้าไก่เนาะ
จ้าโอเคเนาะ
โอเคสบายด
จ้าเอาสบายด
อ่าสบายีดี
ี
ลาลาหนูมือนี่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 มาให้เงินเดี๋ยวไว้ หนูมือไว้นี่ เอาไว้เอา
ทุทุจ้ะลูก
โอ้ยเพิ่นกันน้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่จักความสินมมือเอาก็ต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องเฮาผู้
ทุนะแม่ลูก
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
เฮาเบิ่งรับชมเนาะ
ยิ้มผู้ยิ้ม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 
เออบ๊ายบายละบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบา
ให้แม่ถือไว้บ้างนะ
ย
<laughs> บ่ได้เงิน
ให้แม่ถืออ้าวบ่ให้อีก
ว่าก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิฮู้จักฮู้เรื่องราวของทางเอื้อยเพิ่นพอคร่าวๆแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันว่า เอฟ ซี หรือว่าผู้ใดสนใจก็อยากโอ้อยากล้มอยากคุยทางเอื้อยเพิ่นก็ ทักแชทมาหาทางบ่าวคำไพได้เด้อพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดมีบุญกุศล ผลบุญอยากช่วยเหลือถ้าเกิดเพิ่นกะบ่าวคำไพก็ยินดีสิเป็นสะพานบุญให้เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ดี อ่ามาฮอดนี่ก็บ่าวคำไพก็บ่มีหยังก็มีอยากขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนเนาะที่ติดตามรับชมคลิปของบ่าวคำไพและเป็นกำลังใจให้บ่าวคำไพตั้งแต่ต้นตลอดมาเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวคำไพก็ ให้ผมขออวยพรนะพ่อแม่พี่น้องจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีอย่าทุกข์อย่าจนพ่อแม่พี่น้องก็บ่าวไพขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเนาะ